ตอนที่ไปหาหมอกลับมานะคะ ตอน6 โมงเย็นนะคะ ลูกส่งข้อความ เออไม่ใช่ลูกส่งข้อความ มาถึงบ้านลูกบอกว่า มามี คนนี้น่ะเขาเป็นดีไซเนอร์ แล้วทีนี้เขาคุยกับโอเขาคุยกับออสตินเขาคุยกับโอเขาเห็นโอแล้วเขาแบบสนใจ เขาก็เลยอินไว้ให้โออ่ะไปร่วมงาน แฟชั่นโชว์ของเขา อ่ะแม่ก็เลยบอกแม่เขาก็เลยลูกก็เลยพูดให้นางบีฟัง นางบีก็เลยอีหยังล่ะลูกเป็นใครอ่ะ เอออย่าลืมนะคะ ขอหัวใจไปเรื่อยๆเด้อมูเจ้าเด้อ200,000ใจ หัวใจหยุดตอนไหนนะคะ หยุดพูดตอนนั้นเด้อ เออลิปติดทนนานมากขอบคุณนะคะนางบีก็เลยแบบว่า อ่ะโอเค ลูกเขาเป็นใครอะไรยังไง ลูกก็บอก ไม่รู้จักครับบาสันอ่ะโอเค ลูกบ่รู้จักบ่เป็นหยังบาสันนะบ่รู้จักบ่เป็นหยัง แล้วแต่ว่าหนูอะคุยกับเขาทางไอจีนะมามีแล้วเขาบอกพรุ่งนี้เขามีแฟชั่นโชว์ของเขา อยู่ที่แบงคอกว่างั้นอยู่ที่กรุงเทพเออมึงก็อยู่กรุงเทพนั่นแหละนะคะ แล้วลูกอ่ะโอเค หนูเขาอินไว้โอ้ให้ไปแฟชั่นโชว์เหรอ แล้วเขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้น่ะเขาอยากให้โอใส่ชุด ของเขาด้วยแล้วไปเดินอย่างนี้ ลูกพูดแบบนี้นางบีก็โอเครับฟัง แต่มันตลกตรงที่ เมื่อ4 วันที่แล้วนางบีคุยกับลูกนะคะ ลูกบอกว่ามามีครับ ถ้าเกิดว่าหนูอยากจะเป็นแบบโมเดล หรือว่าไป เป็นโมเดล ลองเป็นดูมามีจะว่ายังไงหนูอันแล้วทีนี้นางบีก็เลยบอกว่า หนึ่งมามีไม่ว่าอะไรเลยลูก ถ้าเกิดว่ามีคนติดต่อเข้ามา หรือว่าหนูอยากลองทำอะไรใหม่ ๆ แม่ไม่เคยว่า แต่หนูอย่าลืมนะว่า เวลาเดินเวลายืนหนูจะต้องปรับบุคลิกภาพให้ตัวเองดูดีขึ้นกว่านี้นางบีบอกลูกไปอย่างนี้นะคะ ทุกคน หนูจะต้องบอก หนูอ่ะจะต้องปรับบุคลิกตัวเองให้ดีกว่านี้ หนูชอบนั่งหลังค่อมไม่ได้นะ หนูจะต้องนั่งหลังตรงนางบีก็คือบอกบุคลิกภาพของลูก คือเราพูดเป็นแม่นะคะเราก็บอกลูกกันไปตรงๆเนาะมูเจ้าขาว่าสิ่งไหนที่เขาควรปรับบ้างนะคะ เออ และทีเนี้ย ลูกก็เลยบอกว่าครับ แต่มามีที่มามีพูดแบบนี้หนูไม่ต้องไปเสียใจนะ ไม่ได้มามีไม่ได้หมายความว่าหนูดูไม่ดีเลย แต่แค่มามีอยากจะให้หนูปรับในส่วนที่มันควรจะปรับอันนี้พูดถึงในมุมมองของสายตาแม่ที่มองหนูนางบีพูดไปแบบนี้ค่ะกับลูกลูกก็ครับนะคะแล้วบัดนี้พอมาเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ลูกบอกนางบีว่ามันเขาเจอคนหนึ่งแล้วเขาเข้ามาทักออสตินนะคะเข้ามาทักออสตินว่าเขาอ่ะจะมีจัด fashion week แฟชั่นโชว์นะคะอยู่ที่กรุงเทพนะคะเขาก็เลยขอ contact คือเขาเห็นออสตินแล้วเขาชอบเพราะว่าออสตินสูง เขามาบอกให้แม่ฟังเมื่อวานนี้ แล้วเขาเป็นใครอ่ะลูก แบรนด์ของเขาคืออะไรหนูไม่รู้ว่าสั่นลูกไม่รู้ โอเค นางบีก็เลยบอกว่าโอเคค่ะ ได้ไม่เป็นไรงั้นมามีขอดูโปรไฟล์เขาหน่อย เขาชวนโอไปพรุ่งนี้เขาหมายถึงว่าวันนี้ให้ไปเดินแฟชั่นโชว์หนูอยากไปไหมก่อนที่นางบีจะดูโปรไฟล์ของเขาหนูอยากไปไหมลูกลูกก็เลยบอกว่า หนูอยากไปมามีหนูอยากลองดูมามีก็เลยนางบีก็เลยบอกโอเคได้เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่พาไป มามีไม่ได้ว่าถ้าหนูอยากทำขอแค่หนูตั้งใจทำโอเค ทีนี้ พอพูดเสร็จปุ๊บ ลูกเอาโปรไฟล์ให้นางบีดู ทุกคน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะขอ200,000หัวใจเนี่ยเร็วๆทุกคนรู้ไหมคะว่า พอนางบีเห็นโปรไฟล์เขาปุ๊บ นางบีคิ้วขมวดเอ๊ะ นางบีเอ๊ะทันทีเอ๊ะ เอ๊ะ ก็เลยแบบหืม หืม จังซี่นะคะเอ๊ะ นางบีก็เลยเดินขึ้นไปบนห้อง เดินขึ้นไปบนห้อง นางบีก็เลยถือโทรศัพท์ลูกดูโปรไฟล์ของเขาในจีมันต้องใช่แน่ๆมันต้องใช่แน่ๆมันต้องใช่แน่ๆถือโทรศัพท์ขึ้นไป บนห้อง เปิดลิ้นชักมานะคะมุจขาเปิดตู้ค่ะเปิดตู้มา เอากระเป๋าขึ้นมาวางเลยค่ะ มันต้องใช่แน่ๆมันดีไซเนอร์คนเดียวกันแน่ๆทุกคนรู้ไหมคะ คือดีไซเนอร์แบรนด์ที่กระเป๋านางบีชอบค่ะ โมเมนต์คือแบบเป็นดีไซเนอร์แบรนด์กระเป๋าที่นางบีชอบ แล้วก็เป็นดีไซเนอร์ที่แบรนด์ที่เสื้อผ้านางบีชอบ นะคะแต่นางบีซื้อเสื้อผ้าเขาไม่ได้เพราะมันแพง ตัวหนึ่งเป็นแสน ตัวหนึ่ง 7-8 หมื่นจังสี่นะคะ นางบีก็เลยแบบว่ามันจริงเหรอเนี่ยมันจริงเหรอเนี่ยลูกก็เลยให้ดูแชทเขาแชทคุยกันจริงๆนะคะและนางบีรู้ค่ะว่าดีไซเนอร์คนนี้น่ะ เขาออกแบบให้ Yves Saint Laurent นะคะ YSL นะคะมูเจ้าขานางบีก็เลยแบบอุ้ยพูดแล้วขนลุกมูเจ้า เขาเป็นดีไซเนอร์คนหนึ่งนะคะมูเจ้าขาที่ออกแบบให้ YSL ด้วย แต่ว่าคือเขามีแบรนด์เป็นของเขานะคะมูเจ้าขา คือถ้าเกิดว่าใครที่ ที่ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามนางบีทางเฟซจะเห็นใช่ไหมคะมูเจ้าขา นางบีจะชอบถือกระเป๋าที่มันเป็นขนขนน่ะ นางบีถือกระเป๋าที่มันเป็นขนขนนะคะทุกคน เห็นไหมคะมีใครเคยเห็นไหมที่มันเป็นขนขนเหมือนพรมเช็ดเท้าอ่ะ เห็นบ่ เออ นะคะ บานี่คือแบบว่า คือแบบนางบีแบบมันจริงเหรอเนี่ยออสตินก็เลยบอกว่ามัมมี่มันใช่คนเดียวกันเหรอก็นี่ไงลูกแบรนด์ของเขาเนี่ย แบรนด์ของเขาเนี่ยมัมมี่ซื้อมามัมมี่ซื้อกระเป๋าเข้ามา4 ใบ นะคะทุกคน ออสตินก็เลยตัดสินใจ ถ่ายรูปกระเป๋าไปให้เขาดูส่งมาบอก เขาบอกว่าเนี่ยกระเป๋าแม่ฉันซื้อไม่แน่ใจว่าเป็นของคุณไหมว่าสั้นไหมมูเจ้าขาคือเขาบอกว่าทำไมโลกนี้มันช่างแคบจริงๆเขาตื่นเต้นมากในวันนี้ ทั้งลูกเรานะคะแล้วก็ทั้งฝั่ง ทั้งลูกเรานะคะแล้วก็ทั้งฝั่งทางพ่อแม่ไปด้วย I will bring my parent นะคะนั่นก็คือเขาจะพานางบีกับไอซ์สติ๊กไปนะคะมูเจ้ามือนี่นะคะเขาก็เลยแล้วทีเนี้ยนางบีไอซ์สติ๊กออสตินนี่จะไปในฐานะ เป็นโชว์พิเศษนะคะมูเจ้าขาสิได้ไปเดินเขาเตรียมชุดไว้ให้ออสติน2ชุดส่วนนางบีกับไอซ์สติ๊กได้ไปในฐานะแขกรับเชิญของเขาเลยนะคะแขกรับเชิญของดีไซเนอร์เลย คือแบบว่านางบีคือแบบ อีหยังอะโลกทำไมมันถึงแคบแบบนี้อะทุกคน โลกมันแคบมากอาลาขึ้นไปเอากระเป๋าขนขนของอาในลิ้นชักของอาน่ะ
อยากอยู่กันยะ
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง ลิ้นชักอันใหญ่เด้อ
สีหยัง
สีชมพูกับสีขาวอะสีครีมครีมน่ะ นางบีคือแบบว่า คือนางบีทำให้นางบีรู้สึกแบบ โลกนี้มันแคบมากโลกนี้มันแคบมากจริงๆค่ะมูเจ้าขา แต่เขามาแฟชั่นโชว์ที่นี่ที่กรุงเทพวันนี้ที่โรงแรม W กรุงเทพค่ะ เนาะโรงแรม W กรุงเทพทุกคนซึ่ง นางบีคือเขาอินไว้พอเขารู้ พ่อออสตินบอกว่าตอนแรกออสตินก็ไม่ได้บอกเขาหรอกว่านางบีอ่ะ เป็นแฟนแฟชั่นของเขาเป็นแฟนดีไซเนอร์คือนางบีอ่ะรู้จัก แบรนด์ตัวนี้อยู่ค่ะมูเจ้าขาซึ่งนางบีชอบในการดีไซน์ของเขา มันเป็นอะไรที่คือมันเป็นความชอบส่วนตัวเนาะมูเจ้าเนาะเป็นความชอบส่วนตัวของนางบีอ่ะแต่ลูกอ่ะไม่รู้เรื่องว่าเขาเป็นผู้ใดหยังจังใดนะคะแต่แม่น่ะพอแม่เห็นโปรไฟล์เขา ก็ยังไม่ทันได้ get เท่าไหร่นะคะมูเจ้าขาแต่ว่าไปดูชื่อโปรไฟล์เฮ้ย ก็ยังไม่ทันได้ get เท่าไหร่นะคะมุเจ้าขาแต่ว่าไปดูชื่อโปรไฟล์เฮ้ย นะคะแต่ดีไซเนอร์คนนี้เขาเคยออกแบบนะคะมุเจ้าขาออกแบบให้กับ YSL Yves Saint Laurent นะคะมุเจ้าขาคือแบบนางบีคือแบบโอ้โหทำไมโลกนี้มันช่างแคบจัง
ได้ยิน
อีหลีนะคะมุเจ้า เออ